สวัสดีค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ มาแล้วนะคะ โปรเดือนตุลานะคะ เลิศมากนะคะ โปรเดือนนี้นะคะ แฟนทางบ้านนะคะ จะได้นะคะ นี่ค่ะ ซื้อกาแฟ 5 กล่องนะคะ แถมฟรี อีก 1 กล่องนะคะ ยังไม่พอค่ะแฟนทางบ้าน นี่แถมน้ำพริกยายม่องอีก 1 กระปุกนะคะ ยังไม่พอนะคะ แถมบิสกิตนะคะตอนนี้คนชอบมากเลยค่ะชอบเยอะเลยนะคะเขาบอกว่ากินคู่กับกาแฟอร่อยมาก และมันได้ห่อใหญ่แบบนี้เลยนะคะ 1 ห่อนะคะ พร้อมนี่ค่ะ กินเสร็จแล้วก็ต้องมีทิชชู่เช็ดปากนะคะ นี่ค่ะ ทั้งหมดนี้เลยนะคะ ทั้งหมดนี้เลยแค่ 1,299 บาทเท่านั้นเองนะคะ พร้อมค่าส่งฟรีด้วยนะคะ แฟนทางบ้าน แล้วก็ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ทักไลน์เข้ามาได้เลย เดี๋ยวป้าเพชรซี่ขึ้นให้ที่ท้ายคลิปนี้นะคะ แล้วก็ 2 นะคะ ถ้าใครสนใจเฉพาะน้ำพริกนะคะ ไม่อยากได้กาแฟนะคะ อยากได้เฉพาะน้ำพริกนะคะ น้ำพริกนี้ก็เป็นน้ำพริกปลาย่างนะคะ สมุนไพรนี้เพียบเลยนะคะ แฟนทางบ้าน ก็กระปุกละ 99 บาทนะคะ แฟนทางบ้านสั่ง 5 กระปุกขึ้นไปส่งฟรีนะคะ แต่ถ้าสั่งน้อยกว่า 5 กระปุกป้าเพชรซี่ก็ขอค่าส่งแบบ EMS นะคะ 50 บาทนะคะ จะสั่ง 1 กระปุกก็ค่าส่ง 50 บาทนะคะ 2 3 4 ก็ค่าส่ง 50 บาทเท่านั้นเองนะคะ แต่ถ้า 5 กระปุกขึ้นไปส่งฟรีนะคะ อุ้ยน้ำพริกใหญ่ม่องนะคะ ก็พอดีมีพัดลมมามันก็เลยร่วงนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ยังอยู่ดีอยู่นะคะ ก็ใครสนใจก็ทักไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ แฟนทางบ้านสำหรับโปรเดือนตุลานี้เลิศค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ป้าเพชรซี่ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สนใจ add ไลน์แล้วก็ทักเข้ามาได้เลยทางไลน์จะสะดวกนะคะ แฟนทางบ้านแต่ถ้าใครสะดวกทาง Shopee ก็ไปสั่งที่ Shopee ก็ได้ หรือว่าทาง Facebook ก็ได้นะคะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บาย